เรื่องการประดิษฐ์ต้องยกให้ยอดหุ่นยนต์ T2 สวัสดีครับเด็กๆ ถึงวันนี้ T2 จะไม่เอาเรื่องการประดิษฐ์มาฝาก แต่ T2 ก็มีเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการก่อนการผลิตมาฝากเด็กๆนะ นั่นก็คือการออกแบบและรวมไปถึงขั้นตอนการผลิตเลยนะ วันนี้เด็กๆจะได้ดูการผลิตบรรจุภัณฑ์ใส่กรอบรูปตามกระบวนการเทคโนโลยีนะครับ มาดูตั้งแต่ขั้นตอนแรกกันเลยนะ ขั้นตอนที่ 1 ปัญหาหรือความต้องการ ซึ่งก็คือ ต้องการผลิตบรรจุภัณฑ์สำหรับบรรจุกรอบรูปที่ทำจากกระดาษ โดยต้องช่วยรักษาสภาพของชิ้นงานไม่ให้เสียหาย บรรจุได้อย่างมิดชิด ปลอดภัย และมีรูปแบบสวยงาม ขั้นตอนที่ 2 แสวงหาวิธีการแก้ปัญหา ดูนี่สิเด็กๆ เรามาหาวิธีแก้ปัญหากันว่า วัสดุแบบใดจะตอบความต้องการจากขั้นที่ 1 ได้มากที่สุด ขั้นตอนที่ 3 เลือกวิธีการแก้ปัญหา โดยเราเลือกผลิตบรรจุภัณฑ์ที่มีลักษณะเป็นกล่องทำจากกระดาษและพลาสติกใส เนื่องจากกรอบรูปที่ผลิตจากกระดาษจะมีน้ำหนักเบาบรรจุในกล่องกระดาษได้ ไม่ขาดง่ายและมีขั้นตอนในการทำไม่ซับซ้อน สามารถตกแต่งสีสันให้สวยงามและมองเห็นกรอบรูปด้านในได้ เด็กๆครับ การทำกล่องจากวัสดุประเภทกระดาษและพลาสติกใส มีข้อดีข้อเสียดังนี้ครับ ข้อดีของกระดาษคือ กระดาษมีน้ำหนักเบา หาซื้อง่าย ราคาถูก และสามารถเติมสีสันต่างๆได้สวยงาม ส่วนข้อเสียของกระดาษไม่มีนะครับ ข้อดีของวัสดุประเภทพลาสติกใสคือ ช่วยทำให้มองเห็นสิ่งที่อยู่ภายในได้ โดยไม่ต้องเปิดกล่องเพื่อนำออกมาดู ส่วนข้อเสียมีน้อยกว่า นั่นก็คือ พลาสติกใสไม่สามารถเติมสีสันได้ มาถึงขั้นตอนที่ 4 กันแล้ว ขั้นที่ 4 การออกแบบและปฏิบัติ เริ่มจากการออกแบบกล่องตามกระบวนการออกแบบ ซึ่งต้องยึดหลักการออกแบบตามปัญหา ดังนี้นะครับ 1. ต้องการผลิตกล่องเพื่อเป็นบรรจุภัณฑ์บรรจุกรอบรูป 2. วิเคราะห์ปัญหาหรือความต้องการ ความต้องการคือ ต้องทำบรรจุภัณฑ์ที่สามารถบรรจุกรอบรูปที่มีขนาด 8.5 คูณ 6.5 นิ้ว หนาประมาณ 1 นิ้ว โดยสร้างทางเลือก โดยออกแบบกล่องไว้หลาย ๆ แบบเลยนะครับ รูปแบบที่ 1 กล่องสี่เหลี่ยมแบบมีพลาสติกใสเป็นรูปหัวใจที่ด้านหน้ากล่อง ข้อดีก็คือ กล่องมีความแข็งแรง เพราะถูกเจาะเพียงด้านเดียว และมองเห็นกรอบรูปที่ผลิตได้บางส่วน ส่วนข้อเสียก็คือ มองไม่เห็นกรอบรูปทั้ง 4 ด้าน จะเห็นตรงกลางรูปเท่านั้น และใส่ได้เฉพาะแนวนอนครับ รูปแบบที่ 2 กล่องรูปสี่เหลี่ยมแบบมีพลาสติกใสอยู่ 4 มุม รอบๆรูปหัวใจแบบนี้ไง ข้อดีของกล่องแบบที่2คือ สามารถมองเห็นกรอบรูปทั้ง4ด้านที่ออกแบบไว้ เป็นกล่องแบบเลื่อนมีความปลอดภัย สะดวกในการหยิบกรอบรูป ส่วนข้อเสียก็คือใช้พลาสติกหลายชิ้นและกระดาษ2ชิ้น มาดูกล่องแบบที่3กันเลยนะ กล่องรูปสี่เหลี่ยมแบบมีพลาสติกใสเป็นรูปสี่เหลี่ยม5ด้าน เด็กๆครับ ข้อดีของกล่องแบบนี้ก็คือ สามารถมองเห็นรูปได้5ด้าน ข้อเสียคือมองเห็นกรอบรูปได้ไม่ชัดเจน เพราะด้านหน้าเจาะบริเวณตรงกลาง และกระดาษจะถูกเจาะออกมากไป จึงทำให้กล่องไม่แข็งแรงนะครับ กล่องแบบที่4ก็คือแบบนี้ กล่องรูปสี่เหลี่ยมแบบมีพลาสติกใสที่มุม4มุมด้านหน้ากล่อง ข้อดีก็คือใช้พลาสติกใสสามารถมองเห็นภายในได้ และติดโบบริเวณกลางกล่องได้ ส่วนข้อเสียคือมองไม่เห็นในตำแหน่งมุมของกรอบรูปเท่านั้นครับ ส่วนนี่คือกล่องแบบที่5กล่องรูปสี่เหลี่ยมแบบมีพลาสติกใส เป็นรูปหัวใจ4ดวงอยู่บนกล่อง ซึ่งเป็นกล่องแบบเลื่อนนะครับ ข้อดีคือสามารถมองเห็นกรอบรูปทั้ง4ด้าน จุดกึ่งกลางสามารถติดโบตกแต่งได้ และกล่องแบบเลื่อนก็ทำให้กรอบรูปไม่หล่นง่ายอีกด้วย ข้อเสียนั้นคือต้องใช้กระดาษมากขึ้นเพื่อทำกล่อง2ชิ้น มีลวดลายเป็นเส้นโค้งจำนวนมาก อาจจะเจาะได้ลำบากนะครับ คราวนี้ก็มาถึงการปฏิบัติกันแล้ว เราเลือกประดิษฐ์กล่องตามแบบที่4 ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่1 ตัดกระดาษตามแบบเป็นฝา1ชิ้น และกล่อง1ชิ้น ขั้นที่2 นำแผ่นฝามาวาดรูปหัวใจ ขีดเส้นเป็นเครื่องหมายบวก2เส้น ด้วยดินสอตามรูปไงครับเด็กๆ แล้วก็กำหนดส่วนที่ต้องการเจาะกระดาษ ขั้นที่3 เจาะกระดาษตามที่กำหนด แล้วเด็กๆ ก็ต้องนำกระดาษที่เจาะแล้วไปเป็นแบบ เพื่อตัดพลาสติกให้ใหญ่กว่า จากนั้นก็นำไปติดด้านในแบบนี้นะครับ ขั้นที่ 4 พับกระดาษทั้ง2ชิ้นเป็นกล่องแล้วเชื่อมด้วยกาว สุดท้ายก็นำกรอบรูปมาใส่แล้วเลื่อนกล่องเข้าในฝาปิด เท่านี้ก็ได้บรรจุภัณฑ์กรอบรูปแล้วล่ะครับ โอ้เด็กๆ แต่ขั้นตอนการผลิตตามกระบวนการเทคโนโลยียังไม่หมดเท่านี้นะครับ เพราะยังมีขั้นตอนที่ 5 ก็คือขั้นตอนประเมินผลงานนั่นเอง ขั้นตอนนี้มีเพื่อตรวจสอบข้อบกพร่องของกล่อง อย่างเช่น ตรวจดูว่าการปิดพลาสติกแต่ละด้านสนิทหรือไม่ ได้กล่องที่สวยงามหรือไม่ เป็นต้น ส่วนขั้นตอนที่ 6 ที่เป็นขั้นตอนสุดท้ายก็คือ ปรับปรุงหรือพัฒนา T2 จะยกตัวอย่างเช่น เมื่อประดิษฐ์กล่องเสร็จแล้วสังเกตพบว่า กล่องยังขาดสีสันในส่วนที่เป็นกระดาษ จึงปรับปรุงด้วยการตกแต่งเพิ่มลวดลายหรือสีสันให้สวยงามโดดเด่น หรือรูปหัวใจบริเวณด้านหน้าไม่โดดเด่น อาจปรับปรุงแก้ไข โดยนำเชือกหรือวัสดุอื่นๆ มาตกแต่งบริเวณขอบจะทำให้ดูน่าสนใจขึ้น เด็กๆครับ การผลิตบรรจุภัณฑ์ด้วยตนเอง นอกจากจะได้บรรจุภัณฑ์ที่มีรูปทรง เหมาะสมกับสิ่งของที่ต้องการบรรจุ สวยงาม สะดวกต่อการหยิบจับและการใช้สอย แล้วยังเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสิ่งของ ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายและก่อให้เกิดความภาคภูมิใจแก่ผู้ทำ ถ้าเราทำได้สวยงาม ก็ยังสามารถทำเพื่อเป็นการหารายได้ให้กับตนเองและครอบครัวอีกด้วยนะครับ วันนี้ทีทูลาเด็กๆแล้วนะ สวัสดีครับ